ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็ถึงเวลามา ลงแหแล้วครับ มากับวัยรุ่นใจร้อนครับวัยรุ่นใจร้อนจะพาลงแหนะครับวันนี้ <laughs> ไม่ได้ไปขุดมันนานแล้วครับมาเจอกันจะลงแหครับนี่ครับอุปกรณ์ เพียบครับแหกระชังครับ นี่ครับ แม่น้ำห้วยกอยนะครับไม่ใช่แม่น้ำห้วยนะครับห้วย นะครับ เราจะหมานจะอะไรไงก็คอยดูสรุป แต่ถ้าถ่ายได้เป็นบางครั้งก็จะถ่ายให้ดูนะครับวันนี้ ไปครับไป ทำการก่อนครับเพราะว่าถือโทรศัพท์ลงไปไม่ได้นะครับ ทำเสร็จแล้วค่อยดูอีกทีนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่ามึงอย่ามาอยู่อย่างนี้ยังไงไปซะคนละทาง
ในความเหนื่อยครับ
อ้า ตาม
ปล่อยไปแล้วครับเต่าหนึ่งตัวครับพี่น้อง วัยรุ่นใจร้อนปล่อยไปแล้ว
เดี๋ยวมึงเอาหรอก
ปรมาจารย์สิทธิ์ครับ
จะบ่
อีกคนหนึ่ง ได้ขายแต่ทีเพองี้นะครับ
กูไปได้หรอกกูป้อมขึ้นโคกกูหรอกกู
เอาจริงถ่ายไม่ได้นะครับ นะครับ ก็มาดูกันครับว่าจะได้มากได้น้อยแค่ไหนนะครับกับการไป ทอดแหตามห้วยนะครับ ตามแหล่งธรรมชาติของเรานะครับมาดูกันเลยครับ ขยับขากล้องหน่อยสิ มาดูกันครับ ความหมาน มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วกระจังนะครับ ก็ มาดูกันครับว่า จะมากจะน้อยแค่ไหนนะครับ กับการหาอยู่หากินของเรานะครับ นี่นะครับหาได้ก็กินหาไม่ได้ก็กินก็ประมาณนี้แหละครับนี่ครับ วันนี้ไม่ค่อยได้ปลาช่อนกับเขานะครับ ได้ปลาช่อนน้อย 2-3 ตัวเองครับ มันเป็นปลาบูนะครับ นี่ครับ ปูนะครับ แล้วก็ปลาขาว ครับปลาอีไทยนะครับเนี่ย อันนี้ปลา หมอช้างเหยียบหรือปลากานะครับบ้านผมเรียกปลากานะครับ อันนี้เรียก ปลาตองนะครับปลาตองนะครับตัวเล็กนะครับไม่มีตัวใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ ปลาของเราวันนี้ครับความหมานก็มีประมาณนี้แหละครับ ยังไม่เก่งเท่าเขานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับ พออยู่พอกินครับ เรา ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันว่าจะได้มากได้น้อยนะครับการหาอยู่หากินนะครับ หาได้ก็กินหาไม่ได้ก็กินนะครับพี่น้อง การหาอยู่หากินของเราวันนี้ครับ พอได้อยู่พอได้กินกันนะครับ ครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ไปครับ ความหมานมีอยู่แค่นี้แหละครับ พอได้ ต้มพอได้ลาบดูครับปลาขาว <laughs> นะครับไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ